สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ 10 อันดับนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดนะครับณปัจจุบัน เอาเฉพาะนักเตะที่เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ อันดับ 10 มาคัส แรชฟอร์ด 76.5 ล้านปอนด์กองหน้าตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แม้จะอยู่ในช่วงพักฟื้นจากการเข้ารับการผ่าตัด แต่ยังเป็นนักเตะที่มีมูลค่ามากที่สุด โดยเพิ่มขึ้นจากฤดูกาลก่อนนะครับจากเดิม 72 ล้านปอนด์เป็น 76.5 ล้านปอนด์ในปีนี้ อันดับ 9 ซาดิโอ มาเน่ 76.5 ล้านปอนด์ หัวหอกจากลิเวอร์พูลยิงไปแล้ว 3 ประตูในฤดูกาลนี้ แม้ผลงานจะ drop ลงไป แต่เจ้าตัวก็เริ่มกลับมาทำประตูได้อย่างต่อเนื่องอีกครั้ง โดยมูลค่าในตลาดของเขานะครับลดลงจากเดิมที่ 90 ล้านปอนด์ลงมาอยู่ที่ 76.5 ล้านปอนด์ในปัจจุบัน อันดับ 8 ซอน เฮืองมิน 76.5 ล้านปอนด์ หัวหอกชาวเกาหลีใต้ ผู้แบกความหวังในเกมรุกของสเปอร์มาตลอดหลายปี มูลค่าของเขานะครับลดลงเล็กน้อยจากเดิม 81 ล้านปอนด์เมื่อปีก่อน ลงมาอยู่ที่ 76.5 ล้านปอนด์ในปัจจุบัน อันดับ 7 บรูโน่ เฟร์นันเดส 81 ล้านปอนด์ playmaker เดอะแบกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง จนมูลค่าของเขานะครับพุ่งขึ้นจาก 72 ล้านปอนด์เมื่อซีซั่นก่อน ขึ้นมาอยู่ที่ 81 ล้านปอนด์เป็นที่เรียบร้อยในปัจจุบัน อันดับ 6 ลาฮิม สเตอร์ลิง 81 ล้านปอนด์ กองหน้าวัย 26 ปีรายนี้ แม้จะทำผลงานได้โดดเด่นกับทีมชาติอังกฤษ แต่กับต้นสังกัดแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเขาจะกลายเป็นเป้าโจมตีของแฟนบอลเรือใบสีฟ้า ซึ่งในต้นปี 2020 เจ้าตัวเคยมีมูลค่าทะลุขึ้นไปสูงถึง 144 ล้านปอนด์ แต่ก็ดูเหมือนว่ามูลค่าจะตกลงมาเรื่อยๆนะครับ จนปัจจุบันอยู่ที่ 81 ล้านปอนด์ อันดับ 5 เจดอน ซานโช 90 ล้านปอนด์ ปีกหน้าใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เคยมีมูลค่าการตลาดสูงถึง 117 ล้านปอนด์ในปี 2020 สมัยที่ค้าแข้งอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่ฟอร์มที่ drop ลงมาเล็กน้อยนะครับ รวมถึงผลงานที่ยังไม่เปรี้ยงป้างกับทัพปีศาจแดง ทำให้ปัจจุบันมูลค่าของเขานะครับตกลงมาอยู่ที่ 90 ล้านปอนด์ อันดับ 4 โรเมลู ลูกากู 90 ล้านปอนด์ ดาวยิงคนใหม่ของเชลซี หลังจากที่ย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลาน มูลค่าของเขาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเมื่อฤดูกาลก่อนอยู่ที่ 76 ล้านปอนด์ แต่หลังจากผลงานโดดเด่นกับงูใหญ่ รวมถึงสิงห์บลูในปีนี้ทำให้ขยับขึ้นมาเป็น 90 ล้านปอนด์ในปัจจุบัน อันดับ 3 โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ 90 ล้านปอนด์ ดาวยิงตัวเก่งของลิเวอร์พูลแม้ผลงานจะยังคงรักษามาตรฐานเอาไว้ได้อย่างต่อเนื่องแต่อายุที่ใกล้เลข 3 เข้าไปทุกทีทำให้มูลค่าในตลาดของเขานะครับตกลงเล็กน้อยจากเดิม 99 ล้านปอนด์เมื่อปีก่อนลงมาอยู่ที่ 90 ล้านปอนด์ในปัจจุบัน อันดับ 2 เควินเดอะบอย 90 ล้านปอนด์ เพลย์เมคเกอร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยังคงติดโผเบอร์ต้นๆของนักเตะที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงที่สุดในอังกฤษโดยลดลงจากเดิมนะครับที่ 108 ล้านปอนด์เมื่อฤดูกาลก่อนลงมาอยู่ที่ 90 ล้านปอนด์ในปัจจุบัน อันดับ 1 แฮร์รี่เคน 108 ล้านปอนด์ดาวยิงตัวความหวังของสเปอร์นะครับและทีมชาติอังกฤษเรียกได้ว่าเนื้อหอมสุดๆหลังจากประกาศย้ายทีมนะครับแต่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นจนกระทั่งเริ่มต้นฤดูกาลเจ้าตัวยังคงหาฟอร์มเก่งไม่เจอแต่สำหรับราคาตลาดของเขายังคงอยู่เท่าเดิม 108 ล้านปอนด์เท่ากับเมื่อปีก่อน ก่อนจากกันไปนะครับถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ